มีการยืนยันถึงการอุบัติขึ้นของพระเมตไตรพุทธเจ้า ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สิบเอ็ด พระสุตตันตปิฎกเล่มที่สาม ความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตร จักเสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระองค์เป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม เหมือนตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกในบัดนี้ เป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ไปดีแล้วรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกพระธรรม พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้น จักทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามเหมือนตถาคตในบัดนี้ ทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตถาคตเองแล้ว สอนหมู่สัตว์ทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามอยู่ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้น จักทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเหมือนตถาคตในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคพระนามว่าเมตไตรพระองค์นั้น จักทรงบริหารภิกษุ หลายพันเหมือนตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้น จากพุทธพยากรณ์ที่กล่าวไว้ข้างต้น ทำให้พุทธศาสนิกชนต่างมีความเชื่อในเรื่องของการเกิดขึ้นและการมีอยู่จริงของพระศรีอริยเมตไตร และมีความปรารถนาที่จะเกิดมาให้ทันสมัยของพระองค์ พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่มีความละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง ปราณีตและครอบคลุมในทุกมิติ ต้องยอมรับว่าบุคคลบนโลกใบนี้มีความแตกต่างหลากหลาย โดยเฉพาะในเรื่องของบารมีหรือกำลังใจ การที่จะแสวงหาผู้ที่มีกำลังใจเต็มและมีความเพียบพร้อมต่อการที่จะบรรลุธรรมขั้นสูงสุด เป็นพระอรหันต์นั้นหาได้โดยยาก จึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ปุถุชนคนทั่วไป จะก้าวข้ามวัฏสงสารนี้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด สำหรับเรื่องบารมีหรือกำลังใจ นั้นเป็นเรื่องของนามธรรม ฝังอยู่ในจิตของแต่ละบุคคล ไม่มีเครื่องมือสำหรับวัด และยากต่อการอธิบาย แต่บางครั้งก็สามารถดูได้จากบุพกรรมที่แสดงออกมา เช่น บุคคลเมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า หลายท่านบอกมีความสุข หลายท่านมีความเบิกบานใจ เกิดปิติอิ่มเอมใจอะไรก็ว่ากันไป แต่สำหรับพระสัพพทาสะ ซึ่งเกิดมาเป็นลูกของคนร่ำรวย เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เกิดอาการสลดสังเวชใจ ตัดสินใจออกบวชทันที แล้วท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา ดังนั้นการมีศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรย ที่จะอุบัติขึ้นในอนาคตการข้างหน้านั้น เสมือนเป็นเครื่องปลอบประโลมจิต สำหรับผู้ที่มีความปรารถนาและมีความตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงในภพชาติปัจจุบัน ให้หมั่นเพียรบำเพ็ญบารมีไว้อย่างแนบแน่น สั่งสมความดีเอาไว้ทีละเล็กละน้อย เมื่อถึงกาลของพระศรีอริยเมตไตรย ความดีนั้นก็จะให้ผลตอบสนอง สมกับความปรารถนาที่ท่านตั้งใจเอาไว้ คำถามต่อมา ระยะเวลาการเสด็จอุบัติขึ้นของพระศรีอริยเมตไตรย คือเวลาใด หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเมื่อสิ้นศาสนา ห้าพัน ปีแล้ว พระศรีอริยเมตไตรยจึงมาตรัส ความจริงแล้วท่านยังไม่ได้ลงมาตรัส จะต้องว่างจากพระพุทธศาสนาไปถึงหนึ่งพุทธันดร สัตถันตลกัป หมายถึงช่วงเวลาที่ว่างจากพระบรมศาสดา เกิดขึ้นเมื่อพระพุทธศาสนาล่วงไปแล้ว ห้าพัน ปี ในพระคัมภีร์อนาคตวงศ์ได้อธิบายถึงช่วงระยะเวลาดังกล่าวว่า เมื่อคนทั้งหลายมีอายุเสื่อมถอยลงจนถึงมีอายุสิบปี เมื่อใดเด็กชายอายุห้าขวบกับเด็กหญิงอายุห้าขวบจะแต่งงานกัน เมื่อนั้นสัตถันตรกัปจะเกิดมี คนทั้งหลายจะฆ่าฟันกันและกัน จนถึงแก่ความตาย ต่อมาบรรดาคนเหล่านั้นพวกที่เป็นบัณฑิต แรกทีเดียวได้ฟังข่าวความพินาศนั้น จึงพากันเข้าไปหลบซ่อนอยู่ที่ซอกเขา นอกจากบัณฑิตเหล่านั้น คนที่เหลือจะฆ่ากันและกันจนพินาศไป ครั้นล่วงเจ็ดวันไปแล้ว คนที่เป็นบัณฑิตก็พากันออกจากที่หลบซ่อน ในวันที่แปดสวมกอดกันและกัน แล้วได้พร้อมเพรียงกันรักษาศีลเจริญกรรมฐาน ครั้งนั้นคนทั้งหลายพากันรักษาศีลเป็นนิจย่อมเจริญอายุจักพากันมีอายุสิบขวบ บุตรของคนมีอายุสิบขวบจักมีอายุยี่สิบปี บุตรของคนมีอายุยี่สิบปีจักมีอายุสามสิบปี เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนอายุขัยมนุษย์ถึง แปดหมื่น ปี คือการกลับไปสู่กฤตยุคคือยุคของความเจริญสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง ดังที่ปรากฏความในพระไตรปิฎกว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี จักมีพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่าพระเจ้าสังขะทรงอุบัติขึ้นณเกตุมดีราชธานี เป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาโดยธรรมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรสี่เป็นขอบเขตทรงชนะแล้วมีราชอาณาจักร มั่นคงสมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ คือจักรแก้วหนึ่งช้างแก้วหนึ่งม้าแก้วหนึ่งแก้วมณีหนึ่งนางแก้วหนึ่งคฤหบดีแก้วหนึ่ง ปรินายกแก้วเป็นที่เจ็ดพระราชบุตรของพระองค์มีกว่าพันล้วนกล้าหาญมีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์ สามารถย่ำยีเสนาของข้าศึกได้ พระองค์ทรงชำนะโดยธรรมมิต้องใช้อาชญา มิต้องใช้สัตราครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นขอบเขต ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตไตรจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกนี้ สภาพโดยทั่วไปของโลกพระเมตไตรพุทธเจ้านั้น เป็นโลกแห่งความอุดมสมบูรณ์ทางกายภาพและทางด้านจิตใจครบถ้วนทุกประการ มีสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมที่ดี อาหารและพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอยู่ฐานะที่ดีเสมอกัน ผู้คนในยุคนั้นจะเป็นผู้มีศีลธรรมมีความเมตตาความรักความเอื้ออาทรปราศจากอาชญากรรมไม่มีการเบียดเบียนอิจฉาริษยากัน ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางฐานะและทรัพย์สินทุกคนต่างได้ในสิ่งที่ตนปรารถนาจากต้นกัลปพฤกษ์ ทุกคนล้วนปราศจากความโลภตั้งมั่นอยู่ในสันโดษและไม่มีใครยากจนจึงไม่มีความกังวลในการแสวงหาทรัพย์สมบัติ ทั้งหญิงและชายต่างก็ไม่ต้องประกอบอาชีพใดๆมีแต่เที่ยวเล่นสนุกสนานรื่นเริง จะเป็นมนุษย์ที่มีศีลธรรมเป็นอยู่อย่างสุขสบายห่างไกลจากกลียุคปราศจากการรบราฆ่าฟันการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการโกหกหลอกลวงการฉกชิงวิ่งราว หรือแม้แต่คิดอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นก็ไม่มี ต่างขนขวายประกอบแต่กุศลกรรมทั้งสิ้น ทางด้านสิ่งแวดล้อมแผ่นดินจะราบเรียบเสมอกันดุจหน้ากลอง ฤดูหนาวก็จะไม่หนาวมาก ฤดูร้อนก็จะไม่ร้อนมาก ฝนก็จะตกต้องตามฤดูกาล ไม่มีพายุร้ายแรง แม่น้ำ ห้วย หนอง คลองบึง และสระต่างๆ มีน้ำเต็มเปี่ยม น้ำนั้นใสเย็นสนิท บริสุทธิ์สะอาด ทั้งสองฟากฝั่ง เป็นหาดทรายขาวสะอาด มีบรรดาดอกไม้ผลไม้ออกดอกออกผลโดยทั่วไป เพราะประกอบแต่ความดีจึงมีอายุยืนถึง แปดหมื่น ปี เมื่อสิ้นอายุไข ร่างกายก็จะสลายหายไปทันที คล้ายเทวดาตอนจะจุติ ทั้งหมดทั้งมวลนี้คงจะเป็นเหตุผล ที่ทำให้หลายท่านตั้งจิตอธิษฐาน คือการปรารถนาจะได้พบได้เกิดทันสมัยพระเมตไตรพุทธเจ้า แม้นานเพียงใดก็จะรอ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์เป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่ง ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ